ไปแล้ว
รักษาไว้ระบบธรรมเนียมประเพณีนะครับแต่เก่าแต่หลังนะครับพวกเฮาบ่เฮ็ดไว้นะครับบ่จันลงไว้ลูกหลานของเฮาก็บ่เคยก็บ่พอบ่เห็นนะครับแต่คือมันสิบ่เหลือนะครับสิบปียี่สิบปีภายภาคหน้านะครับก็บ่มั่นใจคือกันนะครับว่ามันจะมีแบบนี้อีกบ่นะครับฉะนั้นแล้วพวกเฮาเฮ็ดให้ลูกหลานเฮาได้เบิ่งนะครับเดี๋ยวลูกหลานก็จะจดจำเอานะครับไปสืบงานสานต่อนะครับพิธีนะครับตั้งแต่ปู่แต่ปู่แต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดพาทำมานะครับ รอบที่สองเนาะนะครับนับรอบให้ครบเด้อ นะครับ
หนูไปไหนมา
กิจกรรมใต้ใต้ประทีปนะครับอ่าน่าจะสามมือแม่นบ่น้อง
หาอยู่
สามคืนนะครับคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับคืนมื้ออื่นแล้วก็คืนวันจันทร์
นั่นเด็ปิงปอง